สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เรื่องดังหลังข่าวนะครับ คืนนี้อยู่กับผมสัตคุณ ดำเกลี้ยงครับ และสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook ด้วยนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้นะครับ เรื่องข้อเสนอและการผลักดันการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงที่จังหวัดเลยกลับมาเป็นกระแส ได้รับความสนใจอีกครั้งในรอบหลายปีนะครับ คุณผู้ชมที่แน่ๆโครงการนี้เคยถูกเสนอถูกผลักดันมาตลอดเวลาเกือบ สามสิบ ปีครับ กระทั่งการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม มีการเสนอโครงการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงด้วยนะครับ โดยเน้นน้ำหนักไปที่การพัฒนาการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่รวมถึงการอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุและผู้ที่ร่างกายไม่พร้อมในการเดินเท้า ส่วนกิจกรรมเดินเท้าไปสู่ยอดภูกระดึงก็ยังคงมีตามปกตินะครับ เรื่องนี้ครับนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าเป็นการของงบประมาณเพื่อสำรวจ และเขียนแบบออกแบบก่อสร้างไม่ใช่การเสนอเพื่อขออนุมัติก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้านะครับ ซึ่งต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนและเมื่อ มีการและก็เมื่อมีการทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ก็จะต้องมีแบบก่อสร้างเนี่ยแนบไปด้วยนะครับย้ำนะครับเป็นการของงบประมาณเพื่อสำรวจและออกแบบก่อสร้างยังไม่ถึงและยังไม่ใช่การเสนอเพื่อขออนุมัติงบประมาณก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงนะครับและการสร้างกระเช้าไฟฟ้าจะไม่กระทบกับพื้นที่เดินเท้าขึ้นเขาและอาชีพผู้รับจ้างแบกสัมภาระหรือว่าลูกหาบด้วยไปฟังรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ก็มีหลายหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในอำเภอแล้วก็คนในจังหวัดนะคะสมาคมพ่อค้าอะไรต่างๆก็ออกมา support อยากจะให้มีนะคะก็กระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงซึ่งเราก็ได้บอกไปแล้วว่ามีแนวทางที่จะต้องเอ่อส่งไปให้กับทางเอ่อ อี ไอ เอ เพราะนั้นเราจะเป็นจะต้องออกแบบก่อนมันเป็นส่วนประกอบนะคะก็ได้เรียนไปแล้วเพราะว่าก็มีหน่วยงานต่างๆซึ่งสอบถามมาเยอะแต่ฉันอยากจะให้กลับไปที่เรื่องของจังหวัดนะคะไปติดตามดูว่าจะได้งบประมาณมาเพื่อทำเอ่อออกแบบตัวนี้หรือไม่เพื่อประกอบ อี ไอ เอ นะคะแล้วก็จะได้ส่งไปให้กับกระทรวงท่องเที่ยวต่อไปค่ะ ทางจังหวัดก็คงจะคุยกับสำนักงบประมาณว่าหลักฐานเป็นยังไงบ้างข้อมูลที่ขอไปเอ่อเพียงพอหรือไม่ก็คงจะต้องตรวจสอบกับทางจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปค่ะ
ความคาดหวังลึกๆของรัฐมนตรีนี้อยากอยากจะเห็น
ค่ะ
เป็นไปในช่วงไหนดี
ก็ ก็ดิฉันก็เคยผลักดัน ตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกตั้งแต่ปีสามเก้ามาแล้วนะอยากให้มีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงแต่ก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆก็จะมีผู้ต่อต้านนะคะก็จะมีบ้างแล้วก็จะมีผู้สนับสนุนซึ่ง on on off off อยู่อย่างนี้ตลอดนะคะซึ่งมาในยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจรู้สึกจะตกต่ำตามการรายงานของของทางนายอำเภอก็บอกว่าตอนนี้ยอดคนที่ขึ้นภูกระดึงก็น้อยลงเพราะฉะนั้นก็อยากมีกระเช้าซึ่งจะเพิ่มรายได้เรามีทางขึ้นลงสองทางทางเดินด้วยแล้วก็ทางกระเช้าด้วยเพราะฉะนั้นลูกหาบก็คงจะมีรายได้ต่อไป
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวบางส่วนวางแผนเดินทางไปพิชิตยอดภูกระดึงนะครับนายภูริวัฒน์โชตินพรัตน์นายอำเภอภูกระดึง ระบุนะครับว่าการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงเป็นสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่เห็นด้วยแต่อยากให้ศึกษาและมีข้อเสนอถึงเรื่องการก่อสร้างอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวบริเวณด้านล่างอุทยานส่วนด้านบนก็ให้รักษาธรรมชาติไว้ให้เหมือนเดิมครับ ภูกระดึงเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับตั้งอยู่บนความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนักท่องเที่ยวต้องเดินเท้าขึ้นไปบนยอดเขาหรือยอดภูระยะทางเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตรครับแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวราว ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนครับขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติและอากาศหนาวที่นั่นนะครับเสน่ห์ของภูกระดึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศการเดินเท้าผ่านจุดต่างๆจนถึงยอดภูนะครับคุณผู้ชมและเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่รับจ้างแบกสัมภาระหรือว่าลูกหาบที่ลงทะเบียนไว้ประมาณสองร้อยคนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ครับฤดูการท่องเที่ยวภูกระดึงอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีนะครับและปีนี้ครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้รับการประกาศเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งแห่งอาเซียน แห่งที่ห้าสิบเจ็ดนะครับโดยที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่สิบเจ็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมณ นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวได้ประกาศขึ้นทะเบียนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่หกและอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ห้าสิบเจ็ดอย่างเป็นทางการซึ่งไทยมีความโดดเด่นหลายประการนะครับอย่างเช่นการอนุรักษ์ธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพและมีพื้นที่ที่มีความเชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับได้อนุญาตให้องค์การบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปท.เข้าไปสำรวจศึกษาความเป็นไปได้ผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมถึงสภาพความพร้อมของพื้นที่นะครับโดยกำหนดกรอบเวลาเนี่ยสองปีครับขณะที่นายอรรถพลเจริญชันษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานยืนยันนะครับว่าขณะนี้เป็นขั้นตอนการศึกษาไม่ใช่ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือทำ อี ไอ เอ หรืออนุมัติก่อสร้างและถ้าหากมีการเห็นชอบให้เดินหน้าโครงการยังต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาจากหลายหน่วยงานรวมถึงในชั้นคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติด้วยไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่เนี่ยเราก็ ออกใบอนุญาตให้เข้าไปศึกษาเป็นการศึกษาเพื่อหาความเป็นไปได้ในการ จัดทำโครงการ ซึ่งก็จะดำเนินการโดยองค์การบริหารพื้นที่ พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งก็ก็ก็ได้อนุญาตไปแล้วแต่ว่าณวันนี้คงยังตอบไม่ได้หรอกว่าจะสร้างหรือไม่สร้างก็ขึ้นอยู่กับการศึกษา
อืม อืม
ซึ่งจะต้องไปเก็บข้อมูลหลายๆด้าน
อืม
ทั้งเรื่องของความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเรื่องของผลกระทบต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม
อืม
เรื่องของการจัดพื้นที่เที่ยวที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องไม่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะโครงการ ตัวกระเช้าอย่างเดียวมันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวทางในพื้นที่ตอนล่าง
อืม
กับพื้นที่ตอนบนด้วยซึ่งมันก็ต้องมีความพร้อมทุกเรื่อง
อืม
อันนี้มันก็จะเป็นการเข้าไปศึกษาที่มันจะครบถ้วนทุกเรื่อง แล้วก็จะมานำมาพิจารณากันในเชิงนโยบายก็คงจะเป็นรูปกรรมการในการที่มาช่วยกันตัดสินใจ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้สมมุติว่า ถ้าจะมีการ ให้สร้างก็ต้องมีการทำ อี ไอ เอ มีการนำเข้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมันก็จะมีกระบวนการในการตัดสินใจหลายๆหน่วยงานพร้อมๆกัน
ค่ะ
ทีมงานเรื่องดังหลังข่าวได้พูดคุยกับคุณธนาธิวัฒน์ภูมิจันดาหรือแบงค์อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวเจ้าของเพจ Facebook ตัวคนเดียวก็เที่ยวได้ซึ่งมีผู้ติดตามกว่าแสนกว่า สองแสน คนครับคุณผู้ชมเขาเป็นผู้รักธรรมชาติรักการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะภูกระดึงเดินเท้าขึ้นภูกระดึงมาแล้วถึง สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับเพราะชื่นชอบธรรมชาติที่สวยงามมิตรภาพระหว่างทางและได้อุดหนุนสินค้าจากชาวบ้านในท้องถิ่นด้วยแม้เขาไม่เห็นด้วยกับการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงแต่ก็ไม่คัดค้านนะครับด้วยเหตุผลอะไรไปฟังกันครับ
เสน่ห์ของภูกระดึงในในมุมมองของคุณแบงค์คืออะไรอะคะ
ผมเป็นสายเที่ยวคนเดียวนะครับ ซึ่งในการเดินขึ้นในแต่ละครั้งอย่างที่บอกจะมีเพื่อนระหว่างทาง ที่เดินด้วยกันทำให้อ่าการไปคนเดียวไปพบเจอผู้คนไปเจอพ่อค้าแม่ค้าต่างๆตามจำแล้วมันจะเกิดการทักทายเกิดปฏิสัมพันธ์ต่างๆระหว่างทางมันเป็นอ่า ความเหนื่อยที่มีความสุขไปด้วยนะครับ ระยะการเดินขึ้นแค่อาจจะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่เรื่องราวระหว่างทางคือแบบมันมันพูดยังไงก็พูดไม่จบนะครับมันมีความสุขคือการไปสามสิบเอ็ดครั้ง มันมันไม่ใช่แค่รักครับมันผูกพันกับคนในพื้นที่แล้วก็ อ่าพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆพวกนี้ครับทำให้เหมือน ทุกครั้งที่ไปมันเหมือนไปเยี่ยมญาติด้วยนะครับก็เลยทำให้กลับไปบ่อยๆแล้วเป็นเสน่ห์ ที่ผมชอบมาก
แล้วคิดเห็นยังไงบ้างคะที่มีข่าวว่าจะทำกระเช้าขึ้นไปบนภูกระดึง
ก็ถ้ามองในอีกมุมมองหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวเลือกในการท่องเที่ยวแต่ถ้าสำหรับผมผมก็ ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แต่การไม่เห็นด้วยนี่ก็คือไม่ได้คัดค้านนะครับ
ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยแต่ว่าไม่คัดค้านอยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับก็คืออ่าจริงๆข่าวเรื่องกระเช้านะครับมันมีมา สองสาม ปีแล้วครับ ซึ่งแรกๆเลยถ้าถามนักในนามของนักท่องเที่ยวก็ไม่มีใครเห็นด้วยจะน้อยมากครับที่ไปด้วยกันก็คือในกลุ่มของผมนะครับจะไม่มีใครเห็นด้วยในเรื่องนี้แล้วก็ พอไป สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปคุยกับคนในพื้นที่ไปคุยกับคนในชุมชนหรือว่า ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าระหว่างทางซึ่งเขาก็มองว่าการที่มีกระเช้าอาจจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับเขาก็มองในมุมมองในมุมมองตรงนั้นส่วนในมุมมองของนักท่องเที่ยวเขาก็จะมองว่าอ่าถ้ามีตรงนี้เข้ามามันจะกระทบกับระบบนิเวศพวกธรรมชาติเรื่องขยะอะไรจะจัดการได้ไหมซึ่งมันมันก็จะเป็นความคิดเห็นที่ต่างกันแล้วในส่วนที่ผมบอกว่าไม่เห็นด้วยแต่ไม่คัดค้านก็คือพอไปคุยกับคนในพื้นที่นะครับมันทำให้เราเหมือนกับเราเป็นคนนอกพื้นที่นะครับก็คือมีความคิดเห็นแค่ตรงนี้แต่เราไม่สามารถที่จะไปอะไรได้มากกว่านี้ก็คือถ้าเกิดขึ้นจริงก็คงจะให้ให้เป็นไปตามที่ต้องการ แล้วเราก็มาแก้ไขที่ตัวเราก็คืออาจจะไปที่นั่นน้อยลงหรือว่าอาจจะไปอ่ะสองปีครั้งสามปีครั้งจากที่เคยไปปีละสามครั้งสี่ครั้งอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยไปเที่ยวภูกระดึงแล้วเขาก็อาจจะกำลังรอโอกาสในการที่จะมีกระเช้าที่จะนำพาพวกเขาขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติแบบที่คุณแบงค์เคยไปบ้างอะค่ะ
ครับจริงๆก็อยากให้ไปทุกคนนั่นแหละครับแล้วก็ ถ้าจะให้บอกเลยก็คือการที่เราไปที่นั่นนะครับก็อยากให้เที่ยวแบบ แบบกระทบ ธรรมชาติให้น้อยที่สุดเรื่องขยะอะไรเอาอะไรขึ้นไปก็อยากให้ นำกลับลงมาข้างล่างด้วยซึ่งสถานที่สวยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันมันควรที่จะ อนุรักษ์ไว้ให้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็รุ่นอื่นๆได้ชมความงามเหมือนเหมือนกันแล้วก็ให้เตรียมใจในเรื่องของการเดินเที่ยวแล้วก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่าภูกระดึงมันขึ้นไปบนยอดแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นแต่ต้องเดินเที่ยวอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลครับก็ให้เตรียมเตรียมเรื่องอ่า เรื่องกำลังเรื่องใจให้ดีครับ
คุณผู้ชมครับแนวคิดผลักดันสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงกลับมาเป็นที่สนใจของประชาชนอีกครั้งนะครับแม้ที่ผ่านมาจะมีการพูดถึงเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ก็ถูกคัดค้านเพราะความกังวลทั้งเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและเกรงว่าคนในพื้นที่จะขาดรายได้เมื่อมีสิ่งอำนวยความสะดวกเข้ามาทดแทน ในมุมมองภาคเอกชนในจังหวัดเลยมองเรื่องนี้อย่างไรครับเราจะไปพูดคุยกับคุณธเนศ หานถนอมประธานหอการค้าจังหวัดเลยคืนนี้ร่วมรายการกับผมสดทางโทรศัพท์มานะครับคุณธเนศสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ผมธเนศครับ
ครับพอมีข่าวการผลักดันโครงการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่โดยเฉพาะชาวบ้านที่อำเภอภูกระดึงต้องถามคนในพื้นที่แหละครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณธเนศที่นั่นครับ
ครับผมต้องยอมรับนะครับว่าเดิมในอดีตนะครับในเรื่องของข้อกังวลและก็ผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นในอดีตนะครับก็เขาเรียกว่ายังมีความไม่เข้าใจหรือมีการที่ต้องนำการสื่อสารอีกมากจนระยะเวลาล่วงเลยจนถึงปัจจุบันนี้ครับในเชิงพื้นที่เองนะครับประชาชนในพื้นที่ภูกระดึงเนี่ยล้วนจะมีเขาเรียกว่าความพร้อมนะครับแล้วก็พูดตรงๆว่าตั้งหน้าตั้งตารอครับให้ราษฎรคนภูกระดึงนะครับได้มีงานมีรายได้มีอาชีพเกิดขึ้นเพิ่มเติมครับจากสิ่งที่เป็นอยู่ครับผม
ครับคุณธเนศที่ผ่านมาทราบว่าเอกชนทางเอกชนเองเนี่ยได้ศึกษาความเป็นไปได้ผลกระทบต่างๆในการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาทำมาหากินบนภูกระดึงด้วยนะครับอย่างเช่นกลุ่มลูกหาบการศึกษาเหล่านี้เล่าให้ฟังหน่อยสิครับรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมในเบื้องต้นนะครับต้องต้องนำเรียนว่ากรณีศึกษาเนี่ยครับเราทำร่วมกับภาครัฐครับทำร่วมกับอปทนะครับห้า
ครับ
ซึ่งเป็นองค์การที่ในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในเขตจังหวัดเลยนะครับทำร่วมกันในการศึกษาผลกระทบตรงนี้ ซึ่งในสองอย่างนะครับในข้อกังวลก็คืออย่างที่เราดั้งเดิมเลยก็คือในเรื่องของปัญหาอาชีพของลูกหาบซึ่งผมนำเรียนเลยว่าในส่วนปัจจุบันนี้นะครับลูกหาบที่มีอยู่ก็เกิดจากการรวมกลุ่มครับที่จะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองในการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปเที่ยวโดยการที่ใช้วิธีการแบกหามขึ้นไปแต่ในปัจจุบันนี้ครับผมในเรื่องของการแบกหามลักษณะอย่างนี้นะครับมันต้องเป็นลักษณะของความร่วมมือแต่ถ้าเกิดว่ามีรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับจากการประกอบการในด้านการธุรกิจท่องเที่ยวหรือมีอาชีพเสริมอื่นๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ผมเชื่อเลยว่าตรงนี้จะสร้างความเข้มแข็งครับและก็ความยั่งยืนอีกมิติหนึ่งให้กับครอบครัวและประชากรในเขตอำเภอภูกระดึงสิ่งที่สองครับในเรื่องของข้อกังวลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งแน่นอนครับในอดีตเช่นเดียวกันครับเรายังมีความไม่เข้าใจจนเกิดตัวอย่างครับในบรรดานานาประเทศเพื่อนบ้านรอบเราที่มีกระเช้าขึ้นไปแล้วเกิดการการท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบอย่างสวยงามและที่สำคัญก็คือว่าเป็นใช้กระเช้าเนี่ยครับเป็นการอนุรักษ์ในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกแบบกระเช้าภูกระดึงเราคงจะต้องยืนในเรื่องของการศึกษา ที่นะครับเป็นเรื่องของ Green Destination เป็นเรื่องของความยั่งยืนในองค์กรต่างๆหรือ บี ซี จี ต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นพื้นฐานที่เรามาแก้ไขกับโจทย์ปัญหาที่เคยผ่านมาครับผม
ครับนอกจากคนในพื้นที่จังหวัดเลยคนภูกระดึงแล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่คนเลยครับคนจังหวัดอื่นๆที่เขากังวลเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมภาพจำที่คุ้นเคยก็คือที่ไหนมีคนจำนวนมากไปเที่ยวที่นั่นจะต้องมีขยะและภูกระดึงก็อาจจะเจอกับปัญหาเดียวกันที่หลายๆคนกังวลเหมือนกับอาจจะเจอเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นหมายถึงที่เขากังวลนะครับคุณธเนศมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ในเรื่องของขยะผมยอมรับนะครับว่าคือเหรียญสองด้าน
ครับ
ที่เป็นเมืองไหนที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแม้อยู่ในภาคพื้นดินก็จะเจอปัญหาเหล่านี้แต่สิ่งหนึ่งครับในสิ่งที่ภูกระดึงที่สามารถจัดได้คือวันนี้เราเตรียมพร้อมตั้งแต่ต้นในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะหรือการใช้พลังงานสะอาดนะครับมาอยู่ในกระบวนการของการทำกระเช้าทั้งหมดนะครับหรือแม้แต่การบริหารพื้นที่ตั้งแต่ต้นทางครับตั้งแต่บริเวณภาคพื้นดินจุดขึ้นกระเช้าหรือแม้แต่ในส่วนของปลายทางครับบนภาคพื้นภูกระดึงเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับล้วนอยู่ในแผนนะครับเพราะว่าที่สำคัญนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะต้านทานได้ว่ากระแสโลกใบนี้เน้นเรื่องความยั่งยืนเน้นเรื่องพลังงานสะอาดเน้นเรื่องของระบบจัดการขยะที่ดีเพราะฉะนั้นกระเช้าเราจะต้องนำเรื่องนี้นะครับมาอยู่ในถ้าอย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เลยครับถ้าเราไม่ยึดเรื่องนี้มาเป็นหลักในการพัฒนาครับผม
ครับคุณธเนศถ้ากระเช้าไฟฟ้าเกิด กระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงเกิดขึ้นจริงในมุมมองภาคเอกชนโดยเฉพาะหอการค้าจังหวัดเนี่ยมองว่าจะสร้างโอกาสให้กับจังหวัดเลยอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วบอกเรียนตามตรงครับว่าโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับไม่เพียงแต่ที่ทำให้ประชากรคนภูกระดึงนะครับผมมีรายได้หรือมีการเติบโตที่สูงขึ้นยังส่งผลต่อแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆภายในจังหวัดเลยนะครับซึ่งบอกนำเรียนตามตรงว่าปัญหานะครับของประเทศไทยในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้นอกระบบครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรตกต่ำครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นปัญหาที่เราพบอยู่ซ้ำๆแต่ถ้าเมื่อใดครับผมเมื่อมีการท่องเที่ยวราษฎรของเราในคนจังหวัดเลยลืมตาอ้าปากได้มีโอกาสในการทำอาชีพบริการหรือส่งเสริมอาชีพอื่นๆผมเชื่อเลยครับว่าจะสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ครัวเรือนหรือระดับชุมชนเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นยังไม่พอครับสำหรับจังหวัดเลยภายในกลุ่มจังหวัดนะครับอีสานตอนบนซึ่งมีหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬหนองคายนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มพญานาคกลุ่มสบายดีนะครับผมก็จะเกิดนะครับก็เรียกว่า Impact ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มจังหวัดเพื่อจะได้เห็นภาพเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เท่านั้นยังไม่พอครับผมยังมีแผนงานที่กลุ่มจังหวัดทำเชื่อมต่อระหว่างหลวงพระบางครับวังเวียงครับเวียงจันทร์อุดรธานีและกลุ่มจังหวัดของเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมวัฒนธรรมล้านช้างซึ่งตรงนั้นนะครับผมจะเกิด connect นะครับเชื่อมนะครับเครือข่ายกันทั้งหมดเพราะว่าในสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้บอกว่าในเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องเม็ดเงินอย่างเดียวครับสิ่งนั้นนะครับก็คือเมื่อทุกคนมีรายได้ทุกคนจะเติบโตเมื่อทุกคนจะเติบโตทุกคนนะครับจะมีความเป็นครีเอทีฟในการจะแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆมา support ในเรื่องของบริการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราขีดเส้นใต้ไว้เสนอเสมอครับว่าจะสร้างความเข้มแข็งและที่สำคัญทางกลุ่มจังหวัดหรือไม่แต่จังหวัดเลยหรือจะเป็นคนภูกระดึงก็แล้วแต่เนี่ยต้องการอยากเป็นส่วนหนึ่งครับในการพัฒนาประเทศไทยของเราครับให้มีความเข้มแข็งสู้กับต่างประเทศหรือดึงเม็ดเงินมาช่วยประเทศชาติได้เช่นเดียวกันครับผม
ครับคุณธเนศครับในฐานะคนจังหวัดเลยอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังติดตามข่าวการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงอยู่ครับซึ่ง มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการผลักดันเรื่องนี้คุณธเนศมีอะไรอยากอยากจะพูดกับคนทั้งสองกลุ่มนี้บ้างครับ
ต้องเห็นชัดเจนนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคมากๆก็คือเรื่องของความเข้าใจหรือมีข้อมูลนะครับในชุดเดียวกันในการศึกษาข้อมูลซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าครับข้อมูลในเรื่องของทางโซเชียลหรือแม้แต่ข้อมูลในเชิงอถอดบทเรียนจากเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับล้วนจะทำให้ทุกวันนี้นะครับในมุมมองของการสร้างกระเช้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากๆนะครับบวกมากๆตัวนี้หมายถึงว่ามองเห็นครับเกิดตัวอย่างเกิด success case ที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งครับวันนี้อยากให้ทุกท่านร่วมกันมองเห็นร่วมกันครับร่วมกันศึกษาครับและร่วมนั้นแน่นอนครับทำทุกอย่างหรือประกอบทุกอย่างย่อมเป็นเหรียญสองด้านเสมอแต่เหรียญหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเหรียญนะครับที่จะเป็นประโยชน์คุณาประการในมิติต่างๆเขาเรียกว่ามูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ไม่ได้บอกถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดนะครับผลพวงต่างๆแม้แต่ในชน ในเรื่องของรากหญ้าในของราษฎรที่ได้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพเกิดขึ้นไม่ได้มองว่าเรามองถึงเรื่องเศรษฐกิจมองเรื่องถึงเรื่องเงินอย่างเดียวมันคือคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยซึ่งผมเชื่อว่านี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่เราต้องร่วมจับมือกันให้ประเทศไทยเราเข้มแข็งครับผม
ครับคุณธเนศภาพรวมรายได้จังหวัดเลยขอถามภาพรวมรายได้จังหวัดเลยนะครับนอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วนะครับของจังหวัดเลยรายได้จากการท่องเที่ยวอีกส่วนอีกส่วนอื่นเนี่ยมาจากไหนบ้างครับ
เรามีสามอย่างครับในของจังหวัดเลยนอกจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวแล้วนะครับยังมีภาคเกษตรครับผมจะมีข้าวยางมันอ้อยอันนี้ก็เป็นสินค้าเกษตรที่เรานะครับผลิตภัณฑ์ส่งออกนะครับสองครับในเรื่องของการค้าการลงทุนที่เรามีการค้าชายแดนครับจากเข้ามาจากสปป.ลาวอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดเลยเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เป็นสามเสาหลักนะครับผมที่
ครับ
ขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดเลย แต่เนื่องจากว่าจังหวัดเลยไม่ใช่เป็นเมืองที่อยู่ใจกลางหรือเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางการนั่งค้ามาคมมากนัก เพราะว่าสิ่งหนึ่งครับเราคงต้องรักษาความสงบความเรียบร้อย ความเป็นมิตรไมตรีของคนจังหวัดเลย สิ่งหนึ่งครับที่จะให้คนจังหวัดเลยยิ้มได้ ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว จะเป็นอีกหนึ่งแมกเนตหนึ่งหรือความเข้มแข็งหนึ่งครับ ที่จะเสริมสร้างพวกเราครับผม
ครับเอาละครับคืนนี้ขอบพระคุณคุณธเนศไปอย่างสูงนะครับร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับ ขอบพระคุณครับ
ครับคุณธเนศหานถนอมประธานหอการค้าจังหวัดเลยนะครับเป็นอีกภาคเอกชนที่เห็นด้วยและก็ผลักดันเกี่ยวกับการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงครับและเป็นภาคเอกชนที่ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะครับในการไปศึกษาความเป็นไปได้ผลกระทบในการสร้างรถในการสร้างกระเช้าไฟฟ้ารวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นั่นด้วยเหมือนที่คุณธเนศได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับทุกปีอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจะเปิดการท่องเที่ยวและพักแรมบนยอดภูกระดึงเป็นเวลา แปด เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมและปิดการท่องเที่ยว สี่ เดือนครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายนและช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเปิดการท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชมที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์เดินเท้าสู่ยอดภูกระดึงไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเขามีคำแนะนำถึงขั้นตอนต่างๆนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับแนะนำนักท่องเที่ยวที่จะไปเยือนภูกระดึงจำเป็นต้องจองคิวเข้าอุทยาน ตามขั้นตอนต่างๆนะครับคุณผู้ชมเริ่มแรกก็คือต้องจองคิวเข้าอุทยานผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว นะครับจองล่วงหน้าไม่เกิน หกสิบ วันครับจากนั้นจองบ้านพักจองเต็นท์ล่วงหน้าไม่เกิน หกสิบ วันที่เว็บไซต์อุทยานครับเมื่อเดินทางไปถึงก็ให้ชำระบริการรายบุคคลยานพาหนะที่ด่านตรวจติดต่อฝากรถที่ด่านตรวจสองนะครับแล้วก็ติดต่อลงทะเบียนบ้านพักหรือเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสีฐานบริเวณเชิงเขาจากนั้นค่อยไปจ้างหาบสัมภาระที่อาคารหมายเลขสี่ไปลงทะเบียนขึ้นเขายื่นบัตรค่าบริการบุคคลที่ด่านตรวจสามและเดินเท้าขึ้นสู่ยอดภูกระดึงครับส่วนผู้ที่จะเดินเท้าขึ้นภูกระดึงแน่นอนแล้วครับสิ่งที่แนะนำคือควรหมั่นออกกำลังกายครับคุณผู้ชมและเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับไม่ต้องเอาของไปมากเกินความจำเป็นครับเพราะว่าบนภูกระดึงเนี่ยเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งของกินและของใช้ต่างๆตลอดทางครับให้เตรียมเงินติดตัวไปด้วยนะครับเพราะว่าข้างบนมีของกินหลากหลายครับส่วนสัญญาณโทรศัพท์ก็มีครบทุกเครือข่ายครับมีคำแนะนำให้นำไฟฉายไปด้วยนะครับเอาไว้เวลาเดินเท้าเข้าห้องน้ำกลางดึกและถ้าไปช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แนะนำให้พกถุงกันทากไปด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดและเวลาทำการท่องเที่ยวภูกระดึงในวันธรรมดาอนุญาตให้ขึ้นลงเขาได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์อนุญาตให้ขึ้นลงเขาตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงบ่ายโมงครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจ Facebook อุทยานแห่งชาติภูกระดึงหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สี่ สอง แปดหนึ่งศูนย์ แปดสามสาม เราขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับ ช่วงนี้ภูกระดึงอากาศดีและวิวสวยมีทะเลหมอกเกือบทุกวันครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องดังหลังข่าวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คืนนี้ผมสัตตคุณดำเกลี้ยงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ